สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมที่ดินที่ดงละครนะคะ ที่นี่อยู่ที่บ้านหินสามก้อน ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายกนะคะ สำหรับพื้นที่ที่เห็นด้านหลังนี้นะ พื้นที่ทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่สองงานนะคะ พาชมบรรยากาศรอบๆที่ดินนะคะ หน้าที่ดินเป็นถนนลาดยางนะคะ ฝั่งตรงข้ามแปลงก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ ท่านใดที่อยากอยู่กับธรรมชาติมาสร้างบ้านสวนนะคะ มีน้ำใช้อย่างสบายเลยนะคะ น้ำไฟฟ้าและประปาก็ถึงหน้าแปลงแล้วนะคะ ที่ดินจากติดถนนนี้นะคะ ลึกเข้าไปอีก สี่ร้อย เมตรเลยนะคะ โซนด้านหน้าก็จะเป็นสวน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นการทำนานะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ถมแล้วนะคะ พื้นที่ก็ประมาณ หนึ่งไร่นะคะ แปลงนี้ทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่สองงานนะคะ สามารถแบ่งได้นะคะ แบ่ง เก้า ไร่สองงาน หนึ่งแปลง หรือแบ่ง แปด ไร่อีกหนึ่งแปลงนะคะ หรือจะซื้อยก สิบเจ็ด ไร่เลยก็ได้นะคะ เป็นสระน้ำที่เตรียมไว้ใช้ในหน้าแล้งนะคะ เขตด้านนู้นนะคะ ก็จะปลูกต้นสักเอาไว้นะคะ เป็นแนวไปนะคะ พื้นที่ดินอยู่เลยต้นสักไปอีกหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีคลองเป็นคลองลำเลียงน้ำใช้สำหรับพื้นที่ที่ทำนา เขตที่ดินก็จะเห็นทิวไม้อยู่ไกลๆตรงนั้นนะคะ นั่นคือสุดเขตที่ดินจากด้านหน้าถนนไปถึงทิวไม้นะคะ สวยงามนะคะ ต้นไม้เติบโตดีนะคะ ต้นกล้วยก็ให้ผลอ้วนน่าทานเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ การเดินทางมาสะดวกนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เพียงไร่ละ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่สองงาน ราคาไร่ละ สี่แสนเก้าหมื่น บาท สามารถแบ่ง แปด ไร่และ เก้า ไร่ได้นะคะ อาจจะชวนเพื่อนๆ ชวนญาติพี่น้องมาซื้อติดกันก็ได้นะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ มีน้ำมีไฟฟ้า ติดถนนลาดยางเลยนะคะ การเดินทางสะดวกค่ะ มีสระน้ำในพื้นที่ด้วยนะคะ เพื่อใช้ในการเกษตรยามหน้าแล้งนะคะ โซนด้านหน้าก็เป็นพื้นที่ที่ถมแล้วสามารถมาสร้างบ้านสวนได้นะคะ ส่วนด้านหลังก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะคะทำนาอยู่ ท่านใดอยากปลูกข้าวทำเกษตรอินทรีย์อยากมีข้าวทานปลอดสารพิษนะคะ ที่นี่ก็เหมาะนะคะ ที่ดินนครนายกทำเลดีบรรยากาศดี ราคาไม่แรงยังมีอยู่นะคะ สนใจติดต่อชมที่ดิน ติดต่อลุงมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีค่ะ